ให้อุ้มได้ยัง นี่แม่ก็แบบ จับแอคโคนะคะออกมาเดินเล่นข้างนอก ก็คือจับมาวางเลย ยังไม่ยอมให้อุ้ม แต่ว่าก็ดีว่าแบบไม่ได้แบบจู่โจมอย่างเงี้ยวิ่งไล่อะไรงี้ก็ไม่นะ ก็เลยแบบว่าจับมาวางเลยแล้วก็ปล่อยให้เดินเล่น เป็นยังไง ไปเดินเล่นไป ไปเถอะ เดี๋ยว ยังไม่ให้อุ้มใช่ไหม แม่ก็ยังแบบไม่ได้ทาครีม นะคะยังมีอาการหางฟู ยังมีอาการหางฟูซึ่ง แม่ก็กลัวเหมือนกัน กลัวโดนสวบ อย่าสวบกันนะ เธออยากมาสวบฉันนะเธอจะสวบฉันไม่ได้เธอจะได้ไปอยู่วัด จะส่งไปอยู่กับหลวงตาเลย ไม่ต้องมาเสียใจ นี่ก็ระวังนะอีแม่ก็นั่งบนโซฟาแล้วก็เอาขาขึ้นเพราะว่าก็ยังไว้ใจไม่ได้ แต่อาการดีอย่างหนึ่งก็คือว่าไม่มีการวิ่งไล่หรือว่าวิ่งไล่สวบกัน ก็ปล่อยให้เดินให้รีแหละ ให้อุ้มยัง มา บางทีก็แยกไม่ออกนะว่าคือแบบจะเล่นหรือว่าจะสวมบางที แต่หนึ่งก็คือหางฟู ต้องดูแววตาควบคู่ แม่ก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่ แต่ว่ายังไม่เอ็กโอให้มันเนี่ย เธอจะเล่นหรือเธอจะสวบเอาดีๆสวบกันไม่ได้นะ ฉันยังไม่ไว้ใจ ยังไม่ไว้ใจอ่ะนะ ไปเล่นไปไปเล่นเถอะ เดี๋ยวตอนจะเอาเข้ากรงก็คือแบบ ค่อยจับเอาผ้าจับเพราะว่าอันตราย แม่ก็ไม่มั่นใจ แต่ก็ยังแบบคือเบาลงอ่ะ อาการเบาลง แต่นี่คืออีแม่แบบไม่ได้ทาโลชั่นอะไรใดๆเลยเพราะว่าจะเป็นการกระตุ้น กระตุ้นฟีโรโมน เกาให้อ่ะ พริมเลยคราวนี้ ได้อยู่ได้อยู่แต่ว่าไม่ให้อุ้ม ยังไม่แบบเอามาซบกันไม่ได้ นี่ สังเกตแบบว่า Prairie Dog จู่โจมอารมณ์ดีไม่ดีก็หนึ่งหางนะคะหางฟูไหม บางทีหางฟูก็คือเขาก็แค่แบบไม่ได้จะกัดนะแค่แบบจะเล่นกับสองแววตาอะไรเงี้ย ถ้าในช่วงที่เขาเป็นสัตว์ เนี่ยเสียว แม่ก็เฉียวอยู่นะแอคโค ครับไปเล่นไป รีแลกซ์มั่งอะไรมั่ง เอา ตามสบาย